วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของธงไตรรงค์ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าธงไตรรงค์ธงชาติไทยนั้นได้ถือกำเนิดขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ 6 เราจะต้องเข้าใจสิ่งสำคัญอยู่ 2 ประเด็นครับคือที่มาของสี และความหมายของสีครับที่มาของสีนั้นสีแดงและสีขาวนั้นมาจากพื้นของธงช้างเผือกและตัวธงช้างเผือกซึ่งอยู่บนผืนธงช้างเผือกตั้งแต่ใช้มาในสมัยรัชกาลที่ 3 ปรากฏรูปธงไตรรงค์ครั้งแรกอยู่ในหนังสือพิมพ์กรุงเทพเดลิเมโดย Aquarius ได้มีการเขียนขึ้นมาว่าถ้ามีการใส่สีน้ำเงินเข้าไปอีกสีหนึ่งลงบนแถบธงแดงขาว5ริ้วหรือธงค้าขายจะเป็นธงชาติที่สง่างามมาก จึงได้มีภาพออกมานะครับได้มีการร่างภาพออกมาเป็นธงไตรรงค์ครั้งแรกที่ปรากฏสู่สาธารณชนนั่นเองครับที่มาของสีแดงนั้นมาจากพื้นของธงช้างเผือกนะครับและก็สีขาวนั้นมาจากธงช้างเผือกและสีน้ำเงินนั้นมาจากการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1คำว่าไตรรงค์นั้นเป็นคำพระราชทานจากรัชกาลที่ 6 นะครับปรากฏอยู่ครั้งแรกอยู่ในราชบัญญัติธง 2460 กล่าวถึงการกำเนิดเกิดขึ้นของธงไตรรงค์ในวันที่ 28 กันยายน พระพุทธศักราช 2460 ครับเรื่องเครื่องหมายแห่งไตรรงค์ก็คือความหมายของแถบสีนั่นแหละนะครับขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราไซซึ่งยอมสละได้เพื่อสาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาทะโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามตรงนี้แหละครับคือที่มาของความหมายแดงขาวน้ำเงินหมายถึงอะไรมาจากบทพระราชนิพนธ์เครื่องหมายแห่งไตรรงค์นั่นเองหรือที่เราเรียกกันว่าสามสถาบันหลักสูงสุดของประเทศไทยนั่นเองและทั้งหมดทั้งมวลนี้คือที่มาของธงไตรรงค์ธงชาติไทยครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย